โอเคครับวันนี้นะฮะก็พามาดูกล้อง side view นะครับติดด้านข้างของรถนะฮะมุมมองก็คือไว้มองบริเวณ area ด้านข้างของรถนะครับเป็นจุดอับนะครับ ปกติเราก็ใช้กระจกมองแต่ว่ากล้องตัวนี้เนี่ยเป็นตัวช่วยนะครับผมให้เราดูเวลาเติมน้ำมันหรือว่าเช็ค ด้านข้างของรถนะครับว่ามีมีคนหรือว่ามีสิ่งของอยู่หรือเปล่านะฮะโดยการติดตั้งนะครับจะติดกับ หัวกระจกแบบนี้นะครับผม แล้วตัวกล้องเนี่ยจะปรับองศาได้นะครับปรับองศาได้ ซ้ายขวาได้หมุนได้นะครับผมขึ้นลงได้นะฮะ หลังจากติดตั้งแล้วนะครับก็ติดตั้งยึดกับตัวขากระจกของรถนะครับผมแล้วก็เดินสายเข้าไปภายในห้องโดยสารนะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูภาพข้างในกันนะครับว่าภายในเนี่ยมุมมองของกล้องเนี่ยเป็นยังไงนะครับผม โอเคตามมาเลยโอเคครับอันนี้ก็จะเป็น มุมมุมมองของกล้อง side view นะครับด้านข้างนะฮะที่จะติดอยู่ตำแหน่งตรงนั้นนะครับก็จะเห็นมุมแบบนี้นะฮะ เห็นมุมแบบนี้เลยนะครับผมก็เอาไว้ใช้เวลาที่เราเติมน้ำมันนะครับไว้เช็ครถด้านข้างอะไรเงี้ยนะฮะ นะฮะก็จะเห็นมุม ด้านข้างของรถนะครับ ประมาณนี้นะฮะ โอเคครับผม